แน่นอนว่าข่าวดีนี้จะทำให้แฟนๆกีฬาและผู้รักการแข่งขันรถจักรยานยนต์ต้องตื่นเต้น ดอร์น่า สปอร์ต ดอร์น่า สปอร์ต ผู้มีลิขสิทธิ์การแข่งขัน MotoGP ประกาศยืนยันการต่อสัญญากับการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อจัดการแข่งขัน ThaiGP ThaiGP อีก 5 ปีจนถึงปี 2031 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ที่นี้มีเรื่องสนุกมากกว่านี้ การต่อสัญญาครั้งนี้เป็นการยืนยันความสำเร็จและความสำคัญของไทยในการเติบโตในเอเชียในด้านกีฬาระดับโลก และมีความหมายยิ่งใหญ่ต่อการพัฒนากีฬาและเศรษฐกิจของประเทศไทย ความสำคัญของไทยในการเติบโตกีฬาเอเชีย ดอร์น่า สปอร์ตเป็นองค์กรที่มีลิขสิทธิ์ในการจัดการแข่งขัน MotoGP ซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากทั่วโลกการต่อสัญญากับประเทศไทยเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยมีความสำคัญต่อการเติบโตของกีฬาในเอเชียและเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนากีฬาและเศรษฐกิจของประเทศในภาคนี้ การเติบโตของ ThaiGP ThaiGP ได้รับเสียงตอบรับอย่างยอดเยี่ยมมาตั้งแต่การจัดครั้งแรกเมื่อปี 2018 และมีการสร้างสถิติผู้ชมเข้าสนามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้การต่อสัญญาครั้งนี้เป็นการสานต่อความสำเร็จและยืนยันว่าประเทศไทยมีความสามารถในการจัดการแข่งขันระดับโลกอย่างเก่งกาจ คาร์เมโล เปสเปเลตา คาร์เมโล เปเลเทอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ของ MotoGP กล่าวว่า ThaiGP ได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นอีเวนท์ที่สำคัญและน่าประทับใจมาก การจัดกิจกรรมความบันเทิงในพื้นที่พิเศษทำให้สุดสัปดาห์นั้นสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นสำหรับผู้ชม และทำให้มีการสร้างสถิติผู้ชมที่เข้ามาสนุกที่สนามอยู่เสมอ ความสำคัญของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ CEO MotoGP กล่าวว่า ประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นกุญแจสำคัญของ MotoGP กีฬาของเราได้รับความนิยมจากแฟนๆจำนวนมาก และยังมีศักยภาพในการเติบโตได้อีก การสานต่อภารกิจนี้พร้อมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและผู้คนที่ยอดเยี่ยมที่ร่วมกันทำให้อีเวนต์นี้ประสบความสำเร็จ แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความคาดหวังและความต้องการมากจากทั้งผู้ชมและผู้เกี่ยวข้องในกีฬาและมีความหวังว่าประเทศไทยจะเติบโตและพัฒนาการแข่งขันให้เป็นระดับสูงยิ่งขึ้นคุณคิดว่าประเทศไทยจะสามารถพัฒนาการแข่งขันให้เป็นระดับโลกได้อย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการต่อสัญญาครั้งนี้ ช่วงหน้าที่นี้เป็นโอกาสที่ดีในการพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับการเติบโตของกีฬาในประเทศไทยและการพัฒนาการแข่งขันให้เป็นระดับสูงยิ่งขึ้น